นะครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ชั่วโมงนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้นะครับคุณครูท็อปก็จะมาสอนเรื่องกระเพาะอาหารนะครับอ่ากระเพาะอาหารนะครับอยู่ตำแหน่งไหนของร่างกายเรา มีลักษณะนะครับเป็นอย่างไร มีหน้าที่ทำอะไร อ่าและเรามีวิธีดูแลรักษาในเรื่องของกระเพาะอาหารเราอย่างไร นักเรียนนะครับชั้นป สอง ของคุณครูก็จะได้เรียนไปพร้อมๆกันนะครับ มาดูในเรื่องของอ่า กระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารก็คือ ตำแหน่งเลยนะครับนักเรียนลองนึกนะครับในสภาวะ ร่างกายของเรานะครับกระเพาะอาหารตำแหน่งที่ตั้งก็อยู่บริเวณช่องท้องและมีส่วนปลายงอลงไปทางขวา นักเรียนลองเอามือจับที่ช่องท้องตัวเองครับ และมีส่วนปลายงอลงไปทางขวาแสดงว่ากระเพาะอาหารเราอยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือ อ่าเราเอาซ้ายมือมือซ้ายเราไปจับที่ช่องท้องนะครับของเรา แสดงว่ากระเพาะอาหารอยู่บริเวณนะครับอ่าฝั่งซ้ายของเรานั่นเองแต่มันจะมีปลายงอลงไปทางขวาทำไมถึงมีปลายงอลงไปเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ ทีนี้ ลักษณะของกระเพาะอาหาร ลักษณะก็จะเป็นถุงนะครับกล้ามเนื้อใหญ่ มีความเหนียวเหนียวมากเลยนะครับและสามารถยืดขยายออกเพื่อรับประทาน อาหารนะครับหรือรับอาหารจำนวนมากได้ นักเรียนสังเกตกระเพาะอาหารนะครับมันจะยืดออกคนไหนที่กินน้อยๆเนี่ย บางครั้งกระเพาะอาหารเราก็ทำงานได้ดีนะครับแต่ถ้าเรากินมาก ทีนี้เรากินมากๆกระเพาะเราก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อ่าพอมันขยายเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เกิดความอ้วนนั่นเองนะครับอ่าฉะนั้นแล้วกระเพาะอาหารมันสามารถขยายได้นะนักเรียนอ่าต่อมา เรื่องของหน้าที่ นะครับหน้าที่ของกระเพาะอาหารทำหน้าที่อะไร นะครับหน้าที่ของกระเพาะอาหารเป็นที่เก็บอาหาร และผลิตน้ำย่อยนะครับมาย่อยอาหารก่อนที่อาหารจะเคลื่อนที่ไปยังลำไส้เล็ก อันนี้คือหน้าที่นะครับหน้าที่หลักๆก็คืออ่าดูดซึมเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าอะไรครับ สารอาหารที่เป็นประโยชน์ อืมนักเรียนจำไว้นะกระเพาะอาหารนะครับอ่าจะดูดในเรื่องของดูดซึมอาหารนะครับอาหารที่เป็นประโยชน์ อันนี้คือหน้าที่นะครับ ต่อมา วิธีการดูแลรักษา นะครับวิธีการดูแลรักษา นักเรียนต้องนะครับ ดูแลรักษากระเพาะอาหารของนักเรียนให้นะครับเป็นปกติ เพราะอะไรครับถ้าหากเราไม่ดูแล อ่าก็อาจจะเกิดกระเพาะอาหารอักเสบ หรือเกิดโรคที่เกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร ฉะนั้นแล้วเราต้องดูแล และอ่าเราไม่ต้องรักษาแยกให้ออกนะคำว่าดูแลดูแลคือ มันยังไม่เกิด แต่ถ้ารักษาแสดงว่ามันเกิดแล้ว ฉะนั้นแล้วเราต้องเลือกวิธีการดูแลให้ดีนะครับวิธีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารโดยที่ไม่ต้องไปรักษาเมื่อเกิดโรคนะครับที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารโอเคครับวิธีการดูแลรักษาก็คือหนึ่งเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน ฉะนั้นแล้วเวลานักเรียนกินหมูกระทะ บางคนชอบเลยครับคุณครูก็ชอบนะหมูกระทะนะครับ กินหมูกระทะเคี้ยวครับ เราต้องเคี้ยวให้ละเอียดอย่าไปกลัวคนอื่นกินเยอะกว่าเราเราต้องดูแลในเรื่องของการย่อยของเราให้ดีการย่อยที่ดีจากเริ่มจากไหนครับเริ่มจากปากของเราจากฟันนี่แหละฟันเราก็ จะเคี้ยวอาหาร นะครับฟันของเราก็จะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับพยายามเคี้ยวให้ชิ้นละเอียดหรือชิ้นเล็กที่สุดเพราะอะไรครับเพราะระบบย่อยอาหารของเราจะได้ทำงานไม่หนัก แต่ถ้าระบบเราทำงานหนักเกิดอะไรครับท้องอืดท้องเฟ้อเออนั่นแหละคือโรคที่จะตามมาฉะนั้นแล้วเราต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับนักเรียนข้อที่สองกินอาหารให้ตรงเวลาครับ ข้าวเช้าเป็นอาหารมื้อสำคัญที่สุดของวัน เพราะอะไรครับเพราะร่างกายคนเราจะต้องใช้พลังงานตลอดทั้งวัน ฉะนั้นแล้วการรับประทานอาหารเช้าไม่ควรรับประทานอาหารที่อะไรครับ ที่มีรสจัด เราต้องอะไรครับ ต้องรับประทานอาหารอย่างพอเหมาะ การกินอาหารเช้าคุณครูเคยสอนนักเรียนไว้ว่าการรับประทานอาหารเช้าวันไหนที่นักเรียนรับประทานที่บ้านแล้วหรือวันไหนที่นักเรียนยังไม่มายังไม่รับประทานให้มารับประทานที่โรงเรียนเพราะโรงเรียนบ้านมะแคของเรามีอะไรครับมีอาหารให้กินฟรีในช่วงเช้านะครับฉะนั้นแล้วการกินอาหารเช้าจะเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตในแต่ละวันของเรา เพราะอาหารเช้าเป็นอาหารมื้อแรกเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนักเรียนจำไว้เลยนะครับทุกคนต้องกินนะครับอ่าต่อมาไม่กินอาหารมากเกินไปเหมือนที่ครูพูดมาก่อนหน้านี้ ถ้าเรากินอาหารมากเกินไปเป็นไงครับ อ่าเกิดความผิดปกติทางด้านร่างกายจุกครับ ภาษาอีสานบ้านเฮาเนี่ยกินข้าวหลายมันจุกท้องเห็นไหมกินข้าวหลายมันสิอะไรครับจะอ้วกแตกอ่าฉะนั้นแล้วเราต้องกินอาหารให้พอเหมาะนะนักเรียนนะต่อมา ไม่กินอาหารที่เป็นรสจัดหรือหมักดองนะครับรสจัดรสเค็มเป็นไงครับเค็มมากก็ไม่ดีต่อร่างกายเผ็ดมากก็ไม่ดีเปรี้ยวมากก็ไม่ดีหวานมากก็เป็นโรคอีกเห็นไหมฉะนั้นแล้วเราต้องกินอาหารให้มันเป็นรสกลางๆรสกลางๆคืออ่าของครูคืออะไรคือไม่เผ็ดเกินไปไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เค็มจนเกินไปนะครับให้เป็นรสที่พอดีพอเหมาะอ่าแล้วมันก็จะอร่อยกลมกล่อมไปเองของหมักดองนะครับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับพวก มีนักเรียนบางคนชอบกินมะม่วงดอง มะยมดององุ่นดองอร่อยครับอร่อยมากอร่อยก็จริงแต่มันมีสารหมัก อ่าฉะนั้นแล้วมันถ้าหากเรากินมากๆเนี่ยมันจะทำให้ระบบย่อยอาหารของเรามีปัญหา และอาจจะเป็นแผลในกระเพาะก็ได้ ฉะนั้นแล้วถ้านะครับถ้าไม่จำเป็นหรือ หลีกเลี่ยงได้เลยยิ่งดีนะครับเรื่องของของหมักดองนักเรียนนะต่อมาไม่สูบบุหรี่หรือดื่มสุราอันนี้นักเรียนไม่อยู่แล้วนะครับแต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เพราะอะไรครับเพราะอนาคตข้างหน้าเราจะได้รู้ว่าโอ้คุณครูท็อปไปสอนว่าไม่สูบบุหรี่และดื่มสุราจะทำให้กระเพาะอาหารของเราดีอ่าแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหาร แต่วันไหนเราสูบบุหรี่หรือดื่มสุรานะครับมันก็จะมีผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหารของเรากระเพาะบางคนดื่มนะครับอ่าคุณยกตัวอย่างให้สำหรับบางคนบางคนที่ครูรู้จักดื่มดื่มเหล้าดื่มเหล้ามากเกินไปกระเพาะรั่ว กระเพาะทะลุเลย เพราะอะไรครับเพราะสารที่อยู่ในเหล้า มันจะไปกัดเซาะในเรื่องของกระเพาะทำให้กระเพาะบาง แล้วก็รั่ว สุดท้ายแล้วเสียชีวิตครับน่ากลัวไหมเรียนว่าน่ากลัวฉะนั้นแล้วหลีกเลี่ยงเลยนะครับไม่สูบบุหรี่และดื่มสุรา โอเคครับข้อที่หกทำใจให้สบายครับไม่ต้องเครียดเหมือนกับเรียนออนไลน์นะครับอ่าเรา on demand ผ่านแอปพลิเคชันช่องทางไลน์ของเราเนี่ยนักเรียนอย่าเครียดนะครับนักเรียนสามารถเปิดย้อนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจมาเรียนใหม่ได้เขาเรียกว่าการเรียนซ้ำเพื่อเกิดความเข้าใจนะครับสิ่งไหนที่เรายังไม่เข้าใจเปิดย้อนกลับมาคุณครูได้พูดว่ายังไง อ่าได้สอนหรือได้อธิบายในรูปแบบใด มันเป็นมาอย่างไรอย่างเช่นเรื่องของกระเพาะอาหารเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนเราจำไม่ได้ครับเราสามารถเปิดย้อนกลับไม่ได้ไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องเครียดนะนักเรียนนะเราจะผ่านวิกฤตของโรคโควิดไปด้วยกัน อ่าโอเคครับต่อมา งานวันนี้ของนักเรียนง่ายๆเลยนะครับ คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดรูปกระเพาะอาหารและระบายสีให้สวยงามเช่นเดิมครับกระเพาะอาหารของเรานะครับที่อยู่ที่ครูโชว์ให้บนสไลด์นี้ นักเรียนสามารถวาดและเขียนตามได้เลยว่ากระเพาะอาหารส่วนต้นอยู่ตรงไหนขั้วกระเพาะอยู่ตรงไหนกระเพาะอาหารจริงๆแล้วอยู่ตรงไหนหรือรวมไปถึงกระเพาะอาหารส่วนปลาย เดี๋ยวครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าเวลาเรารับประทานอาหารนะครับอ่ามันลงมาจากส่วนไหนแล้วก็ไปส่วนไหนอ่าอันนี้คือในอีกระดับชั้นหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งครูผ่านทางช่องทางไลน์ โอเคครับสำหรับวันนี้คุณครูท็อปก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ